มีไหม เฮ้ยเก็บมันล่ามันล่าปิดปิดปิดอยู่ตู้ อยู่ตู้มันล่ามันล่ามันล่า มันล่าแล้วมันล่าแล้ว
이제 넌 하나 둘 셋. How, how you like that? You gon' like that, da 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 da. How you like that?
ดีวะ
อากาศดีดีวันนี้อากาศดี โอ้ยบ้านอย่างมืด
อะไร
ไป ได้เอากุญแจมาแล้วใช่ไหม
แค่ถังขยะหน้าบ้านก็บอกแล้วว่าเราไม่ควรเข้าไป
ได้เอากุญแจมาแล้วใช่ปะ ใช่ไหม
มาแล้วไอ้สัตว์
ดอนน่ามาติน
เปิดประตูเหี้ยอะไรของกูเนี่ย
บ้านนี่คนละ
เปิดไฟตรงนี้
บรรยากาศกันเลยทีเดียวเชียว
แล้วการเปิดไฟด้วยครับพี่น้องอย่านิ่งดูดาย
ไปเปิดเลยเดี๋ยวพี่หลุด
กูเปิดไฟอยู่คนเดียวนี่แม่
เออเปิดเลยเดี๋ยวพี่หลุด
ไออารูรูตลอดมึงอ่ะ
เอาก็มันหลุดไหมล่ะเวลาเปิดไฟอ่ะ
กูก็แหลกเหมือนกัน กูเห็นแก่ตัวมึงอ่ะ เนี่ยบ้านแบบเนี้ยมันเป็นบ้านในฝันกูเลยเว้ยแบบ
เหรอ บ้านที่มีผีอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่บ้านสวยๆอ่ะ
อ๋อบ้านสวยๆนี่ก็บ้านที่มีผี
นี่มาห้องนี้มา
ไปไปไปเชิญเลยครับคุณอะไรนะ เรามาล่าท้าผีกัน
ห้องเนี้ยเขาจะ
นี่เหรอ
เขาว่าเขาเจอบ่อย
อ๋อ
เป็นไงบ้างครับคุณเบสเจออะไรไหม
ห้องนี้ MacBook iPhone iPhone สองเครื่องเลยว่ะอุ้ยน่าขโมยจริง เนี่ยรองเท้าผู้หญิงเลยเนี่ย
เฮ้ยมึงลองอันนี้ดิ
เนี่ยเหี้ย รองเท้าผู้หญิงเลย
ลองห้องนี้ดู
ห้องนี้ไม่มีห้องนี้ก็ไม่ไม่เย็นสิบสามอยู่เลยอ่ะ เนี่ยตุ๊กตาเนี่ย
หากระดูกอ่ะ
ตุ๊กตาไอ้กระต่ายใน Reporter เลยเนี่ย เจ้ากระตุย
เดี๋ยวนะกูต้องเปิดไฟตรงนี้แล้วป่ะ
ตุ๊กตากระตุย
ชั้นสองไหม
เดี๋ยวไปดูทางซ้ายมือก่อนดีกว่ามีอะไรบ้าง
ถ่วงเวลาจริงมึง
เออไปดูก่อนเดี๋ยวมันอยู่ชั้นหนึ่ง
ผีมันก็อยู่ชั้นสองแล้วนั้นแหละ
เฮ้ยพี่ได้ยินเสียงน้ำว่ะ เกตถ่ายรูปเลยเนี่ยมีกระดูกด้วย โป๊เชเลย เดี๋ยว
หลบดิหลบหลบมึงอะเอาหัวมึงอะลงไป
หาออก เฮีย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 มันดับไฟว่ะ อ่ะถ่ายเลย
โอเค
เฮ้ยเกตพี่เจอห้องละ
ครับหากระดูก
ห้องที่เรายืนอยู่นี่แหละห้องมัน มี freezing ไอออกปากเนี่ยถ่ายรูปกระดูกด้วย
ตายแล้ว
โอเคเดี๋ยวพี่เก็บกระดูกโอเคเก็บเลย ไปเจอห้องนี้แล้วทิ้ง ปิดน้ำ มี freezing ควันออกปาก
ไปทั้งบ้านเลยเนี่ย
ไป อุ้ยเสียงเดินเสียงเดิน
ไม่มีหรอกมึงเอามั่ว
หมีมันอยู่ในห้องนี้
ไม่เห็น
มาดูมาดูไม่เชื่อมาดู
ไปเถอะมึง
เนี่ยอยู่ในห้องนี้แหละ
เอาเครื่องคุยกับผีมาปะ
ไม่ได้เอามาก็เก็บบอกไม่ต้องเอามา
กูไปเอาเครื่องคุยกับผี
ต้องไปเปิดไฟ
ตอนนี้ได้น้ำดำ
น้ำดำภารกิจเสร็จไปหนึ่งแล้วแล้วก็เจอห้องอุณหภูมิต่ำกว่าสิบองศาเสร็จไปสองเลย ถ้ามันถ้ามันเสร็จนะไปดูกัน
เสร็จแล้วเห็นลางๆว่าเสร็จ
เออเสร็จสองโอเคโอ้ยผีขึ้นสิบ ไอ้เหี้ย
ไปเอาอะไรมันมาป่ะ
ไม่ได้เอา
ตรวจอี
ทั้ง
เอ็ม เอฟ ยังอ่ะ
ยังไม่ต้องหาหรอกมันไม่ได้มีภารกิจ อ่ะเอา
เอาลืมตั้งกล้องไว้เยี่ยเมื่อกี้
เออไปตั้งกล้องดิ
มึงเอากล้องไปตั้งไปกูคุยกับผีเอง
เออเอามามาโยนมาโยนมา
เฮ้ยไม่เอามึงถ่ายดีกว่ากูว่า
ถ่ายเหอะเกตถ่ายเหอะ
กูว่าเดี๋ยวกูคุยกับไม่เดี๋ยวกูคุยกับผีแล้วอันนี้ไง
เกตถ่ายพี่พี่ตั้งกล้องพี่พี่ตั้งกล้อง
เดี๋ยวกูคุยกับผีแล้วเดี๋ยวมันโผล่มาเดี๋ยวกูกดถ่ายไม่ทัน
เอาเอากล้องมาหน่อยเอากล้องมาหน่อยกล้องดำอ่ะพี่อยู่ตั้งกล้องไว้
ไม่หมดต้องตัวกูเนี่ยไป
ตั้งกล้องกับสมุดไว้ก่อน มาด้วยกันไหมหรือยังไง
อันนี้คืออะไรอ่ะ อีเอ็ม
ไหน
เอฟ ตรวจยังได้ยัง
มีไม่ต้องตรวจเดี๋ยวให้ตรวจก็ได้ เดี๋ยวเขียนก่อน
จะดีเอาไปด้วยดีกว่าไป
เขียนก่อนมีอะไรบ้างวะ
มือยังเต็มอยู่
freezing freezing freeze freeze freezing โอเคได้แล้วหนึ่ง ไป
โอเคไป
ได้ freezing มาหนึ่งละ
เดี๋ยวค่อยใส่หลักฐาน
อืม รวบรวมหลักฐานให้ได้ก่อน แม่งมันปิดไฟอ่ะไอ้เหี้ยแม่ง ตั้งไหนดีวะ
มาด้วยเบส
ตั้งตรงนี้แล้วกัน อ่ะ
กราฟขึ้นเรื่อยๆเลยว่ะ
ขึ้นดิ
ปิดประตูปิดประตู
ออกในห้องผีเลยเนี่ยนะ เอาว่ะใจกล้ามากเลย
มากูคุยแล้วนะ
เอาเลย
เตรียมถ่ายเด้อ
กล้องไม่ได้เอามา
ถ้ามันมามึง มึงบอกเอากล้องมาแล้ว
ก็นี่เอากล้องแต่อันนี้มาเนี่ยเอาแต่กล้องอันนี้มาเฮ้ยมันล็อกประตูอ่ะ
แล้วมึง มึงไม่เอากล้องถ่ายอันนั้นมา
ก็เอาแต่กล้องอันนี้มาเอากับสมุดมาเนี่ยมันก็ครบแล้วจะเอาอะไรมาอีกมันเอามาไม่ได้
แล้วไหนบอกถ่ายรูปผีไง
ไม่แค่เห็นแค่มีพยานเห็นผีก็พอกับถ่ายรูปก็วะ เดี๋ยวเช็คใหม่กัน จับภาพน้ำสกปรก ไม่มีถ่ายรูปผีนะ
กราฟลงแล้ว
พูดเลยพูดเลย แต่มันล็อกประตูเราไว้เนี่ย
มันชื่ออะไรนะดอนน่าเหรอ
ดอนน่ามาติน เดี๋ยวพี่จับประตูไว้อยู่
Hello Donna Were you here? Hello Hello อุ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ปล่อยประตูพี่ปล่อยประตูไม่ใช่
เชี่ย ไอสัตว์มึงจะปล่อยแต่เหี้ยเลยนะ
จับไว้เดี๋ยวมันเปิดมันล็อกประตูไง
Hello
เราอยู่ในห้องมาเลยเนี่ย
Donna Donna Hello I love you
<laughs> ไอ้เลิฟยูก็มาเว้ย
ไม่ตอบเลยว่ะ
ไม่ตอบผีขี้
มาแล้วกราฟขึ้นเรื่อยๆแล้วกราฟขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ผีขี้อายปะเนี่ย
มาแล้ว
ผีหญิงปะเนี่ย
มาแล้วเบสมาแล้ว Hello Hello Donna Hello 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 ขึ้นเรื่อยๆมาแล้วมาแล้ว
มันเปิดประตูแล้ว นี่ไง มันเปิดปิดประตูแล้ว
มาเดินหามันมาแล้วมันมาแน่มันมา
ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวงับเดี๋ยวปิดประตูไว้ก่อนเดี๋ยวมันเข้ามา
มันมาแน่อะเบส
เฮ้ยเสียงเดินว่ะ เกดเดินปะ
หลบก่อน ดูก่อน
ดูไว้อยู่ดูไว้อยู่
ไม่เอากล้องมาวะไอ้เหี้ย
มันแง้มมาแล้วอย่าเปิดประตูกูไอ้เหี้ยเข้าไป อี
Hello Donna Open the door
หัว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  ตายคนแรกเลยเนี่ย
Open the door เป็นอย่างเจ้าหญิงต้องรอแค่เจ้าชายถึงที่อสูรกายเดี๋ยวกูร้องเพลงให้มึงฟังนะดอนน่า
ดอนน่ามาตินอุ้ยมัน
What the fuck you do
แง้มมันแง้ม อย่างแง้มมาไอสัตว์อย่างแง้มปิดไว้
Donna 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 Donna
เกต
โอ้ย
มันเดินมันเดิน
ยัง
มันเดินมันเดิน พูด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 ดิพูดดิ
Hello Donna Can you speak Thai
You speak Thai
มาแล้วมาแล้วกราฟขึ้นแล้ว
สัตว์เอ้ย
Where you here Hello Donna กูว่าต้องเรียกชื่อเต็มแล้วว่ะชื่อเต็มไม่ใช่นะ
ดอนน่ามาติน
Donna Martin Come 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 on Open the door
Open the door
Where you hear me Where you hear me
มันเปิดประตูแล้วปิดอย่าอย่าเปิดไอ้สัตว์
เอ้ยหรือมึงอย่าไปยุ่งกับประตูออกมาดิ
เอ้ยอย่าปิดอย่าเปิดสิ
ออกมา
อ้าว
อย่าให้กูโมโห ไอสัตว์พูดดีๆไม่ได้ใช่ไหมดอนน่า
ดอนน่าไข่เหม็น
ปักดอนน่า เปิดตัวต้นออกมาบัดเดียวนี่ ก่อยสิโมโหแล้วดิ
ลบสิบสองลบสิบ
Hello Donna Hi baby Baby Hello Hello Donna Where you hear me Open the door Open the door
ดอนน่ามาติน talk to me
Talk to me
Are you here มันเดินว่ะ
ไม่ตอบอะไรเลยวะ
มันเดินมันเดิน
ผีขี้อายไปะเนี่ย
เออน่าใช่ ไปเอาไปดู Ghost Orb ไหมไปดู Ghost Orb ดูรถไปไป
ตั้งกล้องยังอ่ะ
ตั้งละข้างหลังอ่ะไปมาก่อนอยู่ตัวไว้ก่อน
ใช่กลัวไปมันโผล่มาในสัตว์
ไม่รู้แหละอาจจะโผล่ก็ได้
อยู่ไหนอ่ะ
มาดิมา
ไปด้วยไปทิ้งกูไว้
เออเมื่อกี้ได้เปิด Spirit Box ยัง
ไม่ได้บอก
เออ
อะไร
ได้เปิดไหมเมื่อกี้
เปิดดิ
เปิดใช่ไหมโอเคไปดู Ghost Orb ก่อน
ก็เปิดคุยมาตลอดเนี่ย
อ๋อ
หน้าบ้านมันแรงจัง Hello Can you hear me Open the door
เฮ้ยมันเอานอกบ้านได้นะเว้ยอย่าลืม
Show us
อัปเดตมาใหม่แล้วนะ
Show us
ไม่กราฟไม่ขึ้นนะ
Do something
กราฟศูนย์กราฟศูนย์
ไม่มีอะไรเลยว่ะ
ดู Ghost Orb ก่อนแป๊บนึง
มันมีผีจริงไหมเนี่ย
ไม่รู้เฮ้ยมี Ghost Orb มี Ghost Orb เห็นละ
เฮ้ยลืมตรวจอันนี้เลย Spirit Box
มี Ghost Orb เยี่ยม
เฮ้ยอี เอ็ม เอฟ
มี Ghost Orb มี Ghost Orb โอเคได้ละ Ghost Orb
Freezing กับ Ghost Orb เหรอ
Freezing กับ Ghost Orb ได้ละสองอย่างละได้ Ghost Orb ละมาดูดิมันจะมีไอ้ขาวๆขึ้นตรงมุมมุมซ้ายบนน่ะมันจะเป็นจุดเล็กๆขึ้นน่ะแม่งมองยากมากเลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวไปตรวจ อี เอ็ม เอฟ ก่อน
มันจะไม่ซ้ำกับ Ghost Orb เหรอสมุดสมุดยังไม่เขียนมองไม่เห็นเลยว่าแม่งเดี๋ยวดูที่ผีที่เล่นแล้วเนี่ย Phantom มีสามชนิดว่ะ Phantom Mare Mare ป่ะวะแล้วก็
แม่พ่อมึงอะเมด
ยู เมดอะแล้วก็ยูยูริเอะ
ยูริ
ยูริเอะ
ยูริ
ยูริเอะ
นั่นมันพระออมปะ
อ๋อเหรอเอาแล้วไม่ตอบใครดีตอบอะไรดีมันมันเป็นผีขี้อายอ่ะมันไม่ตอบมันเป็นไรเลย
เฮ้ย มีหิ่งห้อยนี่
นั่นแหละ Ghost Orb ก็บอกอยู่ Ghost Orb
อ๋อแล้วอันเนี้ยสปีไอ อี เอฟ เวลห้า
ไปหาว่าเออไปหาดูไปหาดูกันค่อยตอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองใส่ อี เอฟ เวลห้าก่อน
จะได้เป็นตัวอะไรแต่มันไม่โกรธไม่อะไรเลยนะ
ได้เป็น Phantom อย่างเดียวอ่ะ
มันมันไม่โหดนะมันไม่โกรธ Phantom ไม่ Phantom มันต้องอันนี้กว่านี้ดิ
ต้องลองไปหา อี เอฟ ก่อนไป
เออไปไปไปดูกันไปดูกัน
ไปกับกูดีสัตว์ไอ้สัตว์คนเดียวแหละ
เออได้จับภาพผีด้วยใช่ใช่ผีออกมาจับภาพผีด้วยไป
เอาเอากล้องไปยังอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไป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 
เดี๋ยวถ่ายนะมึงอ่ะ
ได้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 
ถ่ายติดตูดกูนี่กูด่ามึงร่วงนะ
นี่ถ่ายติดอย่างอื่นไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ไม่เปิดไฟฉายอ่ะ
เวลากูไปจ่ายไม่ต้อง
เออ จะได้เห็นทาง
ไปกลัวหัวใจ
ตี
กี่ห้องไหนนะ
เวลห้ามานี่ออกจากบ้านเลยนะ
เออห้องไหนวะเมื่อกี้
ห้องน้ำเนี่ยตรงนี้แหละห้องนี้แหละ
ห้องนี้ป่ะ เอ้ย
มันเปิดน้ำอีกอะ
อีเมลเวลสอง
สองเหรอ เดี๋ยวไม่ค่อยเท่าไหร่โอ้มัน เล่นประตูอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว ยู วี มาก่อนไหม มันเล่นประตูอ่ะ
เวลสองเองอะ
เดี๋ยวนะพี่ว่าพี่รู้แล้วเอาอะไรดีไปเอา ยู วี ดีกว่ากล้องไม่น่าจะได้เรื่องไปเอา ยู วี ดีกว่ามันเล่นประตูบ่อยมากเลย ไป
เฮ้ยเวลห้าตรงนี้เมื่อกี้เวลห้าเลย
ห้าเลยเหรอ
จริงเมื่อกี้เวลห้าเลย
เดี๋ยวไปเอายู
ออกเลยออกเลย
วี กัน ไปเอา ยู วี กันเดี๋ยวพี่ไป
ได้แล้ว Phantom
เดี๋ยวพี่ไปเอา ยู วี กันแป๊บนึงขอดูก่อนว่ามันตัวที่อะไรกันแน่ ถ้าได้ถ้าถ้าถ้า
เวลห้าเลยเมื่อกี้
ถ้า ยู วี แล้วมันได้เป็น Phantom ก็ตอบ Phantom เลย ฉาย ยู วี มาเลย ไปไปด้วยกันหน่อย ไปหารอยรอยนิ้วมือก่อนว่ามันมีปะ
มา
แฟนทาราลัม
เนี่ยกินเท้าจักรจี้
ชักกะจี
เชี่ย เดี๋ยวเมื่อกี้ตาเหี้ยเลยตอนนี้
เห็นนะมันชอบ
เนี่ยตรงประตูประตูประตูอ่ะ
เออมันชอบเล่นประตูอ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะมีรอยนิ้วมือปะ ไม่มีว่ะ
รู้ทั่วรู้ทั่ว ปลั๊กฟงปลั๊กไฟอ่ะ เนี่ยห้องเนี้ย
เอ๊ะเหมือนจะมีรอยนะเก็บไปดูนี่พี่ไม่แน่ใจ
เฮ้ยเวลสี่เวลสี่
สีเลยเหรอ เนี่ยเนี่ยเก็บดูหน่อยมีรอยนิ้วมือไหมดูให้หน่อย
สี่เลย
ปิดปิดปิดไฟฉายกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยดังดังดัง มีไหม เฮ้ยเก็บมันล่ามันล่าปิดปิดปิดอยู่ตู้ อยู่ตู้มันล่ามันล่ามันล่า มันล่าแล้วมันล่าแล้ว
กันมาก
อย่าเปิดจ้าเงียบเงียบเงียบ
โอ้ยเงียบอยู่ไอ้สัส
ยังล่าอยู่ โอเคมันไปแล้ว โอเคแม่งเฮ้ย แง้มประตูเล่นนะมึงป้าออกจากบ้านเลย Phantom Phantom แม่งล่าอย่างงี้ Phantom ดีกว่าป่ะโอเคเชื่อละ Phantom
ไปเถอะ ไม่อยากอยู่แล้ว
แม่งล็อกประตูบ้านเลยไอ้เหี้ย ป่ะ อุ้ยเหี้ยแม่งป่ะ สัตว์
นี่ถ้าเราตอบถูกล่ะ
นั่นดิใช่ไหม
เฮ้ยแต่มันเมื่อกี้ อี เอ็ม เวลห้าเลยนะแล้วก็สี่อ่ะ
เออ ไอ้เชี่ยแม่ง Phantom Phantom แน่ๆเลยแม่ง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 อุดเกตดูดิ
ไม่เมื่อกี้มันจะเล่นกูไว้ตอนที่กูเดินออกจากบ้านแล้วมันเวลห้า
เกตดูดิ ดูดิมันกราฟยาวเลยอ่ะสิบยาวเลยดูดิ
เออเนี่ย อยากขึ้นมาอีกแล้ว
เออ ต่อก่อน อีเลเวลห้า
เออต่อเลย
Phantom นะปิดรถเลย
โอเค
ปิดรถเลยปิดรถเลยแม่งมี
เอ้ยได้รูปอะไรมาบ้างเดี๋ยวแป๊บดูรูปก่อน
ได้ลูกกระดูกกับน้ำดำแค่นั้นแหละ
ได้ตังค์บ้างแหละไอสัตว์
เออได้แหละมันภารกิจ
ทุ่มเทขนาดนี้
ภารกิจเสร็จสองแล้วไงได้ตังค์อยู่แหละ
ไป let's go
โอเค
นี่ใช่ Phantom ปะวะ
ต้องใช่เลยมันมันมันล่าด้วยอ่ะถ้าเป็นผี Phantom มันไม่ค่อยเขียนสมุดนะ มันจะล่าอย่างเดียว หรือเปล่าวะใช่ไหมวะ ขอให้ถูกขอให้ได้ขอให้โดน
ต้องลุ้นไหวเฮีย
ขอให้ได้ขอให้โดน Phantom
ถ้าถูกก็คือแบบ
Phantom
จริงเหรอจริงเหรอ
เยี่ยมยันเค Phantom ไอ้เชี่ยตอบถูกเว้ย Phantom Phantom
ดีใจ ดีใจ
ไอ้เชี่ย Phantom
ไอ้เบสกอดที
เฮ้ย เฮ้ย Phantom ว่ะ
เชี่ย
เฮ้ยโอ้โหไอ้เค
ที่กูพยายามมานาน
เวลสองแล้ว โอเคผม
นี่คือสิ่งที่กูกับมึงพยายามมานาน
เกคลิปนี้ก็ผ่านบรรลุไปได้ดีครับผม
เดี๋ยว
เย้
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
Phantom Phantom เย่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 
มึงไม่ได้อัดหรอกเบสมึงมึงหลอกกู
หลอกบ้ารอดูคลิปได้เลย
ถ้าถ้ามึงอัดหลุดไปนานแล้ว
หลุดที่ไหนล่ะไม่หลุดเนี่ย
จริงหรือเปล่า
เออ โอเคผมไปละไปไปเจอกันคลิปหน้าผม